สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Cage Face เคสที่ 1 The Mine นะครับผมเกมที่ผมเจอมาใน itch.io นะครับคือในเกมเท่าที่อ่านดูเนี่ยมันยังบอกไม่เยอะนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าพอเปิดเข้ามาในหน้าเกมปุ๊บเนี่ยมันให้เราเจอกับพวกบรรดากระดาษนะครับทั้งหลายแหล่นะครับวางอยู่เต็มไปหมดเลย ซึ่ง Cage Face นะครับผมหรือว่าหน้าลูกกรงนะครับผมมาดันสัมพันธ์กับกระดาษแผ่นซ้ายสุดที่มันเขียนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสักตัวหนึ่งครับเหมือนเป็นผู้ชายนะครับผมใส่ชุดคนงานเหมืองหรือแบบไม่แน่ใจนะครับแล้วก็มีหัวเป็นลูกกรงซึ่งก็สัมพันธ์นะครับผมกับหน้าหนังสือพิมพ์นะครับตรงนี้ที่พูดถึงข่าวนะครับผมการจะกลับมาทำการเปิดเหมืองนะครับ Blackstone ใหม่ ซึ่งเหมืองนี้นะครับผมถูกปิดมาตั้งแต่ปี 1,800 กว่าๆนะครับพอมีข่าวว่าจะทำการเปิดใหม่ปุ๊บเนี่ยก็มีเด็กวัยรุ่น 2 คนนะครับผมจะเข้าไปคล้ายๆกับว่าเข้าไปป่วนเข้าไปเล่นนะครับแต่ปัญหาคือเด็ก 2 คนที่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมีคนหนึ่งตาย คนหนึ่งรอดออกมาได้ แต่มีอาการป่วยบางอย่างที่ระบุไม่ได้นะครับ ตำรวจกับเจ้าของเหมืองเลยลงความเห็นกันว่าเราปิดเหมืองต่อ อย่าเปิดเลย เหมืองมันแปลกๆนะครับ นี่คือเรื่องยาวเล่าให้สั้นนะครับ ต่อไปส่วนที่2นะครับผมคือหนังสือตรงนี้นะครับที่เหมือนจะเป็นหนังสือบันทึกของนักสืบคนหนึ่งนะครับที่รับคดีนะครับผมมาจากผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เหมือนจะเป็นหลานนะครับขอให้ช่วยตามหาคุณปู่ให้หน่อย ซึ่งพออ่านเรื่องราวทั้งหมดนะครับปรากฏว่าทีแรกก็ไม่อยากรับเคสนะครับผมแต่จังหวะคือหลานคนนี้เนี่ยเปย์เงินมหาศาลมากๆครับเพื่อจะช่วยปู่มานะครับเราที่เป็นนักสืบก็เลยไปตามสืบดู จนพอไปหานะครับผมในบ้านของคุณปู่คนนี้ครับก็เจอว่าคุณปู่เนี่ยมีกล่องเก่าๆนะครับเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า เปิดขึ้นมามีจดหมายบางอย่างที่ลายมือตรงกันว่าเป็นลายมือปู่แน่นอน บวกกับเจอม้วนเทป VHS เก่าๆนะครับที่มีบันทึกภาพแปลกๆน่ากลัวน่ากลัวขึ้นมา ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันสัมพันธ์กับคดีทางซ้ายเรื่องของเด็กที่เข้าไปในเหมืองหรือเปล่า จนกระทั่งมาอ่านนะครับผมกระดาษทางขวานะครับที่จะพูดถึงเรื่องราวในวัยเด็กนะครับของคุณปู่นะครับว่าไปเกี่ยวพันกับคดีสักอย่างแปลกๆนะครับแล้วก็เลยจะไปตามหาความจริงนะครับเพราะว่าเหมือนตอนนั้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับมาตอนแก่เขาอยากจะไปแก้ไขนะครับแล้วก็ไปพิสูจน์ที่สำคัญตอนนี้ในกล่องนะครับผมเหมือนติดรหัสผ่านสักอย่างที่ยังเปิดไม่ได้กันข้ามไป และก็เรื่องของรายงานการชันสูตรศพนะครับก็ปรากฏว่าศพนะครับผมถูกแทงหลายแผลนะครับผมจากวัตถุนะครับผมคล้ายๆกับไอจอบขุดอะไอเสียมอะ pickaxe อะที่ตีอะแล้วก็บาดแผลนะครับผมติดเชื้อครับแต่ก็ไม่เจอร่องรอยของสารเคมีนะครับไม่รู้ว่าติดเชื้อได้ยังไงเหมือนกันนะครับ เกมมันจะเล่านะครับผมจากม้วนเทปนะครับที่ถูกบันทึกมานะครับผมอ๋อคนนี้นะครับผมน่าจะเป็นคุณปู่ในวัยเด็กป่ะนะครับที่กำลังคุยกับนักจิตวิทยานะครับที่เขาพูดว่าโอเคฉันอยากให้คุณเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเหมืองน่ะถ้าเกิดคุณพอจะเล่าได้ คือผมกับเพื่อนของผมเพิ่งจะสำเร็จการศึกษาจากม.ปลายกันนะก็เลยคิดว่าจะไปฉลองกันเพราะว่าเรียนจบแล้ว เราก็อดใจไม่ไหวเราอยากจะออกไปจากเมืองโง่ๆในสักทีไปและจากไปถาวรเลย แต่คิดไปคิดมาไหนๆถ้าจากไปแล้ว อยากจะทิ้งร่องรอยสักอย่างว่าเราเคยอยู่ที่นี่ เพื่อนของฉันก็เลยเล่าขึ้นมาว่ามันมีเหมืองน่ะที่เคยปิดตัวและกำลังจะเปิดขึ้นมาพอดีตอนจังหวะเรากำลังจะออก เราก็เลยวางแผนกันว่าในเหมืองเนี่ยคนงานเหมืองจะทำงานตอนเช้าและออกกะตอนกลางคืนงั้นเราแอบเข้าไปข้างในเหมืองตอนกลางคืนกันดีกว่า พอว่าจะไปจริงๆ ปรากฏว่าไฟฉายของฉันเนี่ยมันก็กากแล้วก็ทรุดโทรมมากๆ ก็เลยไปเอาเขาเรียกว่า night vision ของคุณพ่อที่ใช้ในการล่าสัตว์มาใช้ พอฉันทำการเตรียมของเรียบร้อยปุ๊บก็เลยเข้าไปในเหมือง แต่ปรากฏว่าเพื่อนไม่อยู่ซะแล้วก็เลยคิดว่าเพื่อนคงนำหน้าไปก่อนละมั้ง ซึ่งก็จริงอย่างที่คิดไว้เพื่อนนำหน้าไปก่อน เขาทำการปีนบันไดข้ามประตูเหล็กใหญ่ ๆ ไป ฉันก็เลยทำตามที่เขาทำปีนข้ามไปแล้วก็ไปลองมองหาเขา โอเค อ๋อ นี่มันครับประตูเหล็กใหญ่นะครับที่บอกว่าเราปีนข้ามมากับบันไดตรงนี้ โอ้ detail ทำดีนะครับ โอเคครับ สวิตช์นะครับผม เปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าไฟตัดเหมือนกับมีกระดาษแปะไว้นะครับผม ว่าถ้าเกิดต้องการใช้ไฟฟ้านะครับ ให้ใช้ backup generator นะครับที่อยู่ใน section ระหว่างทางตะวันออกแล้วก็ทางตะวันตก โอเคครับ เกิดอยากใช้ไฟฟ้าให้มาตรงนี้ ซึ่ง ฉันควรจะไปไหนต่อดี ไปที่ Waste Area ไปที่ห้องเก็บเชื้อเพลิง ไปที่ห้องเก็บของ แล้วก็ Area Key กุญแจไม่อยู่นะครับ ถึงคนงานเหมืองทุกคน ตอนนี้เรากำลังต้องการจะมาทำการเขาเรียกว่า renovate หรือว่าทำการจัดการเหมืองใหม่ ให้สามารถที่จะเปิดให้คนเข้ามาใช้งานได้นะ หน้าที่ของพวกนายทุกคนคือเข้าไปทำการติดตั้งหลอดไฟแสงสว่างซะ ติดตั้งประตูใหม่อะไรใหม่เดินระบบไฟฟ้าให้เรียบร้อย ทำแผนผังแล้วก็ mark ในจุดที่อันตรายไว้ให้ดี คนงานเหมืองคนอื่นเขาจะได้ไม่โดนไปตรงจุดอันตรายด้วย และถ้าเกิดไปเห็นว่ามีของบางสิ่งบางอย่างอยู่ในที่ที่ไม่ควรปล่อยไว้เหมืองมันอยู่มานานแล้วเราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นอย่าคิดเลยตลกๆซะละหลักๆ คือเราควรจะไปห้องเก็บของก่อนละมั้งแล้วค่อยไปทางนี้เพราะทางขวาวิ่งได้2อย่าง ห้องเก็บของถ้าล็อกก็คงจะดีจะได้วิ่งไปทางนู้นทีเดียวนะครับ โอเค โอ้ยไฟฉายบ้าจริง ดีที่เอา night vision ของท่านพ่อมา <laughs> ยังดีที่ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ แต่เกมนี้ผมว่าเท่าที่อ่านดูไม่ใช่ผีนะครับ ซึ่งก็เป็น gap ในส่วนที่ผมค่อนข้างกลัวนะครับ ผมไม่ได้กลัวผี แต่ผมกลัว สิ่งอะไรก็ตามที่มันอาจจะเป็นคนหรืออาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างนะครับผม ถ้าแค่ ghost เนี่ยเฉยๆมากเลย ห้องเก็บของที่ถูกตอกไม้เอาไว้ ใครเดินมาว่าเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมาครับอ่านต่อ เป็นบันทึกเพดานถล่มนะครับบอกว่าเห็นคนไม่ค่อยชอบอ่านบันทึกที่ฉันแปะไว้กันจะขอแปะไว้หน้าประตูเลยแล้วกันนะ คือฉันมาทำการตรวจสอบดูแล้วปรากฏว่าตรงไม้ที่กั้นตรงเพดานน่ะมันไม่ค่อยแข็งแรงแล้วว่าตอนนี้ เพื่อไม่ให้ใครก็ตามแต่เข้ามาแล้วบาดเจ็บฉันก็เลยทำการตอกประตูนี้เอาไว้ รอจนกว่าฉันจะซ่อมเสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากันเท่ากับว่าห้องเก็บของนะครับถูกตอกเอาไว้ เอ้ย มีอะไรปะเนี่ยก๊อกกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่นั่นแหละ เริ่มหงุดหงิดแล้วนะไฟฉายก็มืด night vision ก็ช่วยได้มากเลยขวาร้ายซ้ายไม่ดี ผมว่าช่วงแรกเนี่ยมันคงจะยังไม่มีอะไรหรอกนะครับ เราไปที่ East Area ห้องเก็บเชื้อเพลิง ว่าแต่ผมลองไปตรงนี้ก่อนก็ได้มั้ง หรือว่าเราควรไปห้องเก็บเชื้อเพลิงก่อน เพราะว่ามันสัมพันธ์กับการเปิดไฟสำรองนะครับผมในระบบ อ๋อนี่ก็จะสัมพันธ์กับตรงนู้นมั้ง ใช่ปะตรงสุดทางที่ว่าเรามากันทีแรก อ๋อแถบ stamina อยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดวิ่งปุ๊บมันจะค่อยบีบเข้ามา อ๋อวิ่งหนีได้ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ งั้นเอาเป็นว่าผมไปห้องเก็บเชื้อเพลิงก่อนก็ได้มั้งไหนๆก็ไหนๆนะครับ ไม่รู้เกมมันยาวแค่ไหนด้วยสิ โอ้มีกระป๋องสเปรย์แต่ก็โอเค แสดงว่ามันมาถึงเราก่อนเรานะครับ ไปที่ห้องเก็บเชื้อเพลิงก่อนก็ได้มั้ง ไปทางนี้โอเค ขวาโล่ง ซ้ายโล่ง โอเค ตรงนี้ ถูกล็อกเอาไว้ด้วย combination นะครับผม ต้องใส่ตัวเลข3หลัก มันมีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเดินไปเดินมาตลอดเลยเว้ย จะเป็นบันทึกนะครับเกี่ยวกับเหมืองที่กำลังถล่มนะครับ บอกว่าเรากำลังทำการรวบรวมของต่างๆ เพื่อไปเก็บกู้เรื่องของเหมืองที่ถล่มลงมานะครับรู้ว่าหัวหน้ากับหลายๆคนบอกว่าเราไม่ควรเข้าไปใกล้มากเพราะเราไม่รู้มีแก๊สรั่วไหลหรือว่าแก๊สพิษหรือเปล่ายังไงก็ต้องระวังให้ดี ก็คือเป็นการเตือนนะครับว่าเหมืองเนี่ยมันอาจจะมีแก๊สพิษก็ได้ โอเค ระวังเอาไว้มองสูงมองต่ำตรงนี้คืออะไรวะน่าจะเป็นพวกของต่างๆที่ไปขุดได้มาละมั้ง เลี้ยวมาทางนี้มาเจอทางแยกโอเค เส้นทางมันเชื่อมถึงกัน ไม่รู้ว่าลึกแค่ไหนนะครับ ไปเรื่อยๆปะนั่นอะไรเนี่ย อ๋อหิน <laughs> หลอน โอ้เพื่อน โอ้เชิด ก่อนดูเพื่อนขอดูของก่อน ลังที่ว่างเปล่ากับเพื่อนหนึ่งคนฮะเขาตายแล้ว ฉันไม่รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่ฉันคงจะไม่อยู่เฉยๆเพื่อรอให้อะไรก็ตามแต่ มาฆ่าฉันแน่นอน ไอประตูเหล็กนั่นน่ะที่ฉันปีนเข้ามาฉันจะออกไปยังไงนะ บางทีนายอาจจะพอมีอะไรช่วยฉันก็ได้นะ คู่หู มีอะไรที่พอช่วยฉันได้เหรอ อะไรล่ะคู่หู อ๋อต้องอ๋อเวลาค้นของต้องกดค้างไว้ด้วย อ๋อมี action มีเวลา โอเค กุญแจไปทางตะวันออก โอ้ซนพอตัวนะนายเนี่ย และไอ้กล่องนี่คืออะไรอะ What the hell อ๋อระบบหลบซ่อน อ๋อระบบหลบซ่อน เสียงเชี่ยอะไรวะ ระบบหลบซ่อน <laughs> ใจคอไม่ดีใส่ระบบหลบซ่อนเข้ามาทำไม แล้วโอ้โหแล้วไฟฉายมีก็เหมือนไม่มีโคตรมืด ทางขวาเปิดยัง กุญแจไปที่ East Area ใช่ไหมมันเริ่มน่ากลัวแล้วนะเพราะว่ามันไม่ใช่ผีอ่ะผมไม่ได้กลัวผีนะแต่ผมกลัวไอ้ตัวที่แบบ มันหน้าเป็นลูกกรงเนี่ย มาปะวะ มาปะวะ อ๋อบรรยากาศคนเล่น Outlast เป็นอย่างนี้นี่เอง East Area ต้องไปทางซ้ายเนาะ ใช่อันนี้เป้าเนาะ อันนี้อะไรนะ West Area เป็นประตูเราเข้ามานะครับ สว่างสว่าง มีปะวะใจคอไม่ดีหายใจไม่ทั่วท้องเลย อุ้ย อากาศเริ่มหนักแน่นฉันควรจะรีบออกไปให้ไว ร้อนโดนแก๊สพิษร้อนกุญแจประตู padlock ต้องทำการเปิดเราใช้ East Area Key ทำการเปิดปุ๊บ โอ้เชดโคตรมืด มีกล่องหลบซ่อนอีกแล้ว กล่องหลบซ่อนอย่างนั้นเหรอ การที่มีกล่องหลบซ่อนแสดงว่าต้องมีบางอย่างนะครับ มันจ้องจะเล่นเราแน่นอน โอเค กล่องหลบซ่อนอยู่ตรงหน้าประตูทาง East นะครับ นึกอะไรไม่ออกก็จะได้ มองเอายาวนะครับ มองเอายาว เสียงเดิน โอเค โอเค I know who you are หลบ กล่องหลบซ่อน มา มาดิ มาดิ อุ้ยมือสวยแล้วเนี่ย ไปนู่นละ อ๋อ โอ้เดินหายที่กำแพงได้ด้วยโคตรเข้ม มันเป็นใครสักคนหนึ่งที่หัวเป็นลูกกรงนะครับแล้วก็ถืออีเตอร์ น่ารักดีฉันพอลุยต่อได้นะครับสบายอยู่ แต่เสียงเดินนี่มันแบบเสียงเดินตัวเองนี่มันหลอนจริงๆนะเหมือนใครเดินตามตลอดเวลาเลย โอ้นี่มันเตาเขาเรียกว่าเครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟนาฬิกา waxing crescent waxing quarter คืออะไรเนี่ยไม่เข้าใจนาฬิกาครับ examine ได้ไม่รู้คืออะไรครับโอเคกระดาษ backup generator โอเคและนี่คือเครื่องปั่นไฟสำรองนะจำไว้ให้ดีเกิดเหตุสำคัญที่จำเป็นต้องใช้กระแสไฟฟ้าแล้วกระแสไฟฟ้าหมดต้องใช้เครื่องนี้ในการเปิดประตูหน้าเราต้องการใช้ignition key หรือว่ากุญแจในการจุดชนวนใช่ไหมแล้วก็ต้องใช้เชื้อเพลิงแบบพิเศษซึ่งหาไม่ได้ทั่วไปของ2อย่างสามารถหาได้ในห้องเก็บเชื้อเพลิงรหัสผ่านก็คือข้างแรม crescent และก็ข้างแรม quarter ซึ่งมันน่าจะหมายถึงค่าขึ้นข้างแรมนะครับซึ่งผมเห็นในนาฬิกาเมื่อกี้นี้ซึ่งถ้าเกิดนับว่า new คือ0นะโอเค waning crescent คือ8 new คือ0 80 แล้วก็ waning quarter เท่ากับว่าที่ผมคิดไว้คือ807นะครับทุกคนไม่น่าจะผิดพลาดอะไร807ไปที่ห้องเก็บเชื้อเพลิงที่ตอนนี้มันล็อก combination ไว้อยู่ มึงจะมีอะไรโผล่มาก็โผล่มาเร็วๆมา โอเค การไปที่ห้องเก็บเชื้อเพลิงนะ ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัย ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัย ใช่ไหมว่าแล้วแม่งเดินตามหลังมาจริงๆด้วย อุ้ยมือสวยนะเราเนี่ย แสดงว่ามันออกมาตามอีเวนต์นะครับที่เราทำไม่ใช่สุ่ม ใช่ไหม เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้โอเค ต่อไปเราต้องไปอ้ออันนี้มันครับที่มันล็อกอยู่ อ่ะดึงออกซะเปิดประตูปุ๊บ ไปที่ตรงนี้ละมั้งครับห้องเก็บเชื้อเพลิงห้องเก็บเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงโอเค807แค่ ฮ่าฮ่า เชี่ยอะไรไฟอะไฟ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 อะไฟอะ มันใส่เข็มขัดอ้อมเป้าน่ารักดีนะครับว่าแต่ตรงนี้มีแก๊สเหรอครับเราหายใจแปลกๆเว้ยจนกว่าเสียงจะเบาลง คือปลอดภัย แค่ โอ้โคตรมืดเลย เราหายใจแรงนี่คืออะไรแถวนี้แก๊สไม่ค่อยดีเหรอ โอเคกุญแจเครื่องปั่นไฟ แล้วก็ต้องใช้เชื้อเพลิงแบบพิเศษ ซึ่งต้องเอา jerry can มาใช้แล้วมั้งโอเคขออ่านก่อนแล้วกันอุ้ยหายใจก็เป็นหนังสือพิมพ์สกปรกสกปรกนะครับที่พูดถึงข่าวคนตาย2คนนะครับที่รถไฟใต้ดินนะครับที่พอรวบรวมข้อมูลหลักฐานมาแล้วปรากฏว่าพยานต่างบอกว่าน่าจะเป็นฆาตกรโรคจิตนะครับผมฆาตกรต่อเนื่องที่คนต่างเรียกว่า Tunnel Man หรือมนุษย์เหมืองหรือว่ามนุษย์ น่าจะเป็นไอ้คนที่มาไล่ล่าเรานะครับ เห็นไฟใต้ประตูมันมาตามอีเวนต์เหรออะไรจบปุ๊บมันก็จะนี่ปั๊บเลย โอเคต่อไปเดี๋ยวต้องทำการเช็คว่า เชื้อเพลิงเนี่ยต้องการเอาถังมาใส่ใช่ไหมมันล่าสุดมันเห็นถัง jerry can ที่ไหนเปล่าน่าจำไม่ได้ ไปยังเนี่ยไปแล้วมั้ง โอ้ยทำไมมันขึ้นป่วยขึ้นเรื่อยๆวะไม่เข้าใจ อากาศไม่ดี ไม่เข้ามันไปนู่นแล้วฮะ ไปทางซ้ายนะครับกูอ้อมขวาก็ได้ การจะ interact ได้ต้องโอ้ยเชี่ยเอ้ย <laughs> อ๋อถ้าเกิดพลาดจะถูกตีเขาที่หน้าเหรอ แล้ว checkpoint ตรงไหนอ่ะฮะ มี checkpoint ไหมเนี่ยเฮ้ยเล่นใหม่เหรออ๋อโหลด last save อ๋อตกใจหมดเลยนึกว่าตายอุโมงค์แมน one hit kill one hit kill one hit kill โอ้แต่ยังดีที่เกมมันก็ ไม่โหดร้ายเกินไปนะ ถ้าเจอมันก็แค่วิ่งหนีไปซะมันตามกูปะเนี่ยไม่ตามเนาะโอเค งัด โอ hammer ไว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  แค่ ฉันเข้าไปแล้วนะ มีที่ให้หลบไหมแม่งมาแน่แม่งมาแน่แม่งมาแน่ หลอนไปเอง ไม่มาวะ โอเคต้องหา jerry can อันนี้ไง jerry can โอเค มาปะวะ มาปะวะ jerry can ตรงนี้ก็เอา jerry can ถังใส่น้ำมัน แล้วมันจะถล่มปะ โอเคเอาไปใส่เชื้อเพลิงซึ่งเชื้อเพลิงต้องไปทางนู้นหน่อ เสียงใครเดินวะ อ้อมทางนี้ ทางซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาตรงข้างหน้า อัดอยู่เนาะอัดอยู่โอเค แล้วก็มาที่ห้องเก็บเชื้อเพลิงตรงนี้ตุ้มเข้าไปเป็นแบบนี้ ตามมาป่ะ ไม่ตาม empty jerry can สูบ เต็มปุ๊บกูหลบแม่งมาแน่นอน <laughs> มันต้องมาแน่นอนไม่มีหรอกจะไม่มา หรือไม่มาวะ ไปแล้วมั้ง ไปข้างหน้าเลี้ยวขวา มันเลี้ยวซ้ายนะครับเราเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวขวาทะลุทาง waste area นี่ไปได้ แม่งแว่นกูชึบ แล้วก็เลี้ยวทางนี้ ไฟตามหลังมาใช่ไหมใช่เดี๋ยวไฟตามหลังมาเชิญไฟตามหลังมาเชิญไฟตามหลังมาเชิญไฟตามหลังมา จริงด้วยแต่ฉันเร็วกว่าแกเยอะนี่เนี่ยหลบหลบหลบฮ่าฮ่าไม่ทันละสิไม่ทันละสิทำได้แค่มองฉันแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ อะไรคือ sickness วะทำไม sickness มันลงเรื่อยๆเลยอะ ทะลุกำแพงไปละมันคงไม่กลับมาโอเค ไปครับ แล้วก็ไปตรงนี้ซะ มาที่เครื่องปั่นไฟซะ มาที่ full jerry can เติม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 เติ เติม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  เปิดสวิตช์ โอเคต้องการกุญแจในการจุดชนวน generator key จุดปั๊บ เรียบร้อยกูเพนแล้วนะ Cage Face กูเพนแล้วนะจะเอาหอนอะไรก็ตาม <laughs> วิถีคนขี้ขลาด อ๋อ อ๋อ ฉันว่ามันเปลี่ยนเป็นอ๋อเปลี่ยนเป็น homing แล้วอ๋อตอนจบคือเปลี่ยนเป็น homing เลยไม่มีให้หลบ เอาไว้หนีอย่างเดียว อ๋อ no speedrun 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 กูไปแล้ว speedrun แล้วจะอะไรก็แล้วแต่แต่กูวิ่งแล้ว speedrun แล้ว speedrun แก๊ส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 เปิดเปิดฮ่าฮ่า โคตรโกงเลยเชี่ยนี่ หลอนหมดแล้วนะเนี่ย มึงตามเหรอโอเค ของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวันเอาออกมาวิ่งวิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ เฮ้ยไอ ตัวติด อ๋อกว่าจะเจอ cutscene เชยแล้วเมื่อผมเปิดประตูได้ผมก็รีบวิ่งออกมาอย่างไวที่สุดผมหันกลับไปมองแต่ว่าเจ้าสิ่งนั้นมันหายไปแล้ว เหมือนไม่เห็นมันอีกเลยฉันไม่อยากอยู่ต่อแล้วก็เลยรีบวิ่งกลับไปที่บ้านผมก็กลับไปดึกมากๆพ่อแม่ผมรู้ตัวตอนนี้กำลังหัวเสียมากๆรอสวดผมยับยับเลยแต่พอเขาได้เจอผมจริงๆเขาก็รู้ว่าผมไปผ่านเรื่องราวร้ายๆมาผมกลับถึงบ้านผมตื่นตัวผมตกใจผมอ้วกแตกอ้วกแตน คือคุณต้องเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่คุณไปเจอมานั้นมันเหนือความเข้าใจมากๆคุณอาจจะช็อกไปแล้วจริงๆหรือว่าในเหมืองนั้นอาจจะมีแก๊สที่ทำให้คุณหลอนไปก็ได้สัตว์ประหลาดที่คุณว่ามาอาจจะเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งผมไม่ได้จินตนาการไปจริงๆนะบ้าเอ้ยในนั้นมีสัตว์ประหลาดอยู่จริงๆฟังนะผมเข้าใจคุณว่าคุณกำลังเครียดมากๆแต่มันต้องมีอะไรที่อธิบายได้ดีกว่านี้สิผมรู้ว่าคุณก็ไม่เชื่อผมหรอกแต่เกิดสัตว์ประหลาดพวกนั้นมันมีความคิดล่ะเกิดมาฉลาดพอที่จะทำให้ทุกคนน่ะไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับพวกมันล่ะ ก็คือ Cage Face สัตว์ประหลาดสักอย่างที่จะทำให้คนไม่กล้าเข้าไปยุ่งหรืออาจจะเป็นแค่แก๊สที่ทำให้เราหลอนไปจริงๆก็ได้เพราะเราบาดเจ็บจากแก๊สจริงๆนี่ก็แล้วแต่ตัวเกมยังไม่เฉลยนะครับผมคือเกมดีนะครับเกมดีถือว่า มีเรื่องของการเขียนที่เข้าท่ามากๆปัญหาอย่างนึงที่ผมอยากรู้ก็คือว่างั้นโค้ดนะครับในกล่องตอนเปิดเกมมันคืออะไรผมจะลองกลับไปอีกรอบหนึ่งแล้วไปลองดูว่าโค้ดนะ807เนี่ยมันเปิดได้หรือเปล่าผมได้รู้ความจริงว่าในกล่องนั้นคืออะไรกันแน่ผมอยากกลับไปที่หน้าเมนูแล้วอะแล้วผมอยากรู้ว่า807เนี่ย มันใช่หรือเปล่า ไม่ใช่งั้นมันคือโค้ดอะไรหวะอันนี้ ไม่มีครับไม่มีใครเปิดกล่องเลยเอาเปิดได้ดีกว่า ขายวิญญาณ <laughs> โอ้วิญญาณของฉันถูกขายไปหน่อยหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อทุกคนนะครับผมเอาวิญญาณของทุกคนนะครับผมมาหารแบ่งกัน <laughs> แบ่งสับๆกันนะครับก็เลยได้อยู่ ในนี้ มีกุญแจห้องเก็บของหลักฐานการปล้นธนาคาร ถูกพบว่าเจอในท่อน้ำทิ้ง แล้วเมื่อกี้เราเก็บอะไรขึ้นมามีเสียงเหมือนเก็บสักอย่างขึ้นมาได้ด้วยแล้วก็เอกสาร letter in the lock box จดหมายในกล่องที่ล็อกเอาไว้ถ้าเกิดคุณได้อ่านจดหมายฉบับนี้แล้วก็ผมคงจะไม่ได้อยู่แถวนั้นแล้วนะไม่รู้ว่าตายหรือเปล่านะเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณทำการตามเบาะแสของผมแล้วก็คุณคงจะสงสัยแล้วสิว่าทำไมผมถึงไม่ยอมให้คำตอบคุณโดยตรงไปทีเดียวจบเลยนั่นก็เพราะว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ผมรวบรวมมาตลอดหลายปีที่ผ่านมามันสำคัญต่อผมมากมันมีค่ามากๆผมก็เลยอยากจะให้แน่ใจว่าคนที่ทำการดูข้อมูลของผมเนี่ยเป็นคนที่มีของและมีเกิดมากพอเพื่อที่ผมจะสามารถส่งต่องานต่อได้คุณจำเป็นจะต้องใส่ใจและก็เคารพต่อหลักฐานที่ผมกำลังตามหาอยู่เรื่องราวที่ผมเจอมาไอ้เจ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันไล่ล่าผมมาตลอดทั้งชีวิตของผมเลยและผมก็ทำการตามหาหลักฐานและเบาะแสเพื่อเป็นคำตอบให้กับตัวเองว่าสิ่งที่ผมเจอนั้นมันคืออะไรกันแน่สิ่งที่ผมต้องการทั้งหมดคือเพื่อจะให้คนได้รับรู้ถึงตัวตนของปีศาจตนนี้เพื่อเตือนให้ทุกคนได้รู้ว่าเจ้าปีศาจตนนี้เนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหนกันเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณอยากจะขุดลึกลงไปมากกว่านี้แล้วก็หาหลักฐานและเบาะแสให้มากกว่านี้เตือนคนทั้งโลกให้เข้าใจเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดตัวนี้แล้วทำไมถึงเป็นหลักฐานในการปล้นธนาคารวะหรือมันบ้าจริงเอาเป็นว่าถ้าใครรู้บอกได้ที่คอมเมนต์นะครับและนี่คือ Cage Face นะครับผมในเคสที่ 1 The Mine นะครับผมถามว่าเป็นเกมที่ดีไหมค่อนข้างชอบนะครับผีมีเรื่องราวของแบบเดินฝีเท้าเบาและก็ one shot kill แต่ก็พอได้นะครับไม่ได้แย่ครับนำเสนอเรื่องราวดีในการเขียนเรื่องราวนะครับเป็นงานเขียนต่างๆที่ไม่ได้เล่าใน cutscene ตรงๆเกิดใครอยากรู้ก็เป็นทางเลือกในการอ่านซึ่งผมชอบตรงนี้นะครับเอาเป็นว่าเกิดใครดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปตรงไหนที่ผมตกหล่นบอกได้ที่คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณมากๆครับสวัสดีจ้า